เจ็ดสุดยอดอาวุธของไทยที่พร้อมทำสงคราม หนึ่ง รถถัง วี ที สี่ รถถังหลักของไทยที่ทันสมัยมากมาพร้อมเกราะหนาและปืนใหญ่ที่ยิงได้แม่น สามารถบุกทะลวงแนวหน้าได้ดี และทนต่อการยิงจากฝั่งตรงข้าม สอง ปืนใหญ่ฮาวิเซอร์ ดี ที ไอ ปืนใหญ่ที่ไทยผลิตเองยิงได้ไกลกว่า สามสิบ กิโลเมตร ใช้ยิงสนับสนุนแนวหน้าจากระยะปลอดภัยทำลายเป้าหมายได้แม่นยำ สาม เรือรบหลวงภูมิพลอดุลยเดช เรือรบขนาดใหญ่ที่สุดของไทยติดอาวุธครบทั้งปืนและจรวดใช้ควบคุมพื้นที่ทางทะเลและป้องกันไม่ให้ศัตรูลอบเข้าเขตน่านน้ำไทย สี่ เครื่องบินรบของไทย เช่นกริปเพนและ เอฟ สิบหก ไทยมีเครื่องบินรบหลักสองรุ่นคือกริปเพนจากสวีเดนและ เอฟ สิบหก จากอเมริกาทั้งสองลำสามารถบินเร็วยิงแม่น และใช้ในภารกิจโจมตีหรือป้องกันทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า ขีปนาวุธป้องกันทางอากาศ ใช้ยิงสกัดเครื่องบินหรือจรวดของศัตรูที่บินเข้ามาใกล้มีเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำเหมาะสำหรับป้องกันฐานที่มั่นสำคัญ หก หน่วยรบพิเศษไทย ทหารกล้าแนวหน้าฝึกหนักทำภารกิจเสี่ยงและซุ่มโจมตี สามารถลอบเข้าไปในพื้นที่ศัตรูโดยไม่ให้รู้ตัวใช้ในปฏิบัติการหลัง เจ็ด โดรนลาดตระเวนของกองทัพบก บินเงียบตรวจการจากที่สูงส่งภาพสดแบบเรียลไทม์ใช้ดูความเคลื่อนไหวของข้าศึกโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตทหาร ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดส่งของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเรา